สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Tester Brands อีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเรามีงานมารีวิวนะครับ เป็น Dragon Ball อีกแล้วนะฮะอีกแล้ว ตัวนี้เป็น Goku นะครับ งานจับฉลากนะครับอ่ะตัวนี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่า character นะครับเป็น character ที่หาค่อนข้างยากมากนะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นตัวแรกเลยมากนะครับที่เป็นขนาดตัวประมาณสัก สิบแปด หรือ ยี่สิบ เซนเนี่ยที่ทำออกมานะฮะ เพราะว่าปกติแล้ว character เนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นเขาทำออกมาเลยนะฮะชุดนี้เนี่ย Goku นะครับใส่ตอนที่หลังจากฝึกจากห้องกาลเวลาเสร็จนะครับแล้วก็รอเวลาที่จะสู้กับเซลล์นะฮะกล่องนี้ก็ถือว่าเป็น character นะครับอีกหนึ่ง character ของ Goku ที่หายากนะฮะหายากนะครับอ่ะ กล่องนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเออนะครับตัวนี้ที่ผมได้มาก็เป็นล็อตแมวทองนะครับเรามาดูของด้านในกันดีกว่านะฮะว่าด้านในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะโอเคครับเปิดเลยนะครับเปิดเลยปั๊บ นะฮะ อ่ะด้านในนี้นะครับเปิดออกมานะครับ ก็จะมีกล่องน้ำตาลนะครับกันกระแทกไว้แล้วก็โอ้ โอเคครับอันนี้ก็คือเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับก็จะมีมาสามส่วนเนาะครับตัวค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกันนะนะครับอ่ะ ก็มีสามส่วนครับมีส่วนตัวนะครับส่วนขาแล้วก็เป็นน้ำแข็งนะครับ แกะออกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูส่วนตัวก่อนนะครับนี่นะฮะโอ้สวยเลยตัวนี้ฮะดราก้อนบอลนะครับอ่ะโอเคโดนใจมากนะฮะทำออกมาเป็นใสๆด้วยนะครับสวยเลยนะฮะดราก้อนบอลนะครับทำสีออกมาเป็นแบบว่าสีใสๆอย่างเงี้ยนะครับโอเคเลยนะฮะดีเลยนะฮะเป็นบอลสี่ดาวนะฮะเป็นบอลสี่ดาวนะครับตัว Goku ก็ทำออกมาได้เท่ดีนะฮะชุดนี้นะครับการลงสีเนี่ยสีผมเขาลงมาเป็นเฉดเดียวกันหมดเลยนะครับไม่มีการไล่สีอะไรนะฮะนะครับส่วนชุดก็ ดู ธรรมดา <laughs> อ่าโอเคครับอ่ะอันนี้ไปแล้วนะครับตัวไปแล้วเดี๋ยวดูขา ส่วนขาครับนี่ นะครับอันนี้ก็ส่วนขาฮะ การลงสีก็มีการเล่นเงานิดหน่อยนะครับกางเกงอะไรเงี้ยนะฮะมีการเล่นเงานิดหน่อย นะครับ ส่วนก็เป็นน้ำแข็งนะฮะ ปึ๊บก็ ส่วนประกอบนะครับก็มีแค่สามส่วนนี้นะครับก็มี ส่วนตัวส่วนขาแล้วก็มีน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะฮะปึ๊บ อ่าโอเคครับใส่ไม่ยากจ้ะนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้นะครับเป็น Goku นะครับเออทำออกมาก็ดูสวยดีนะนะครับ detail ของเสื้อผ้าอะไรก็โอเคนะฮะก็สวยดีนะฮะสวยดีนะครับคือจริงๆแล้วตัวเนี้ยผมว่าที่คนเขาน่าจะชอบกันเพราะ character เนี้ยมันมันไม่มีไงนะครับปกติทั่วไปคือมันไม่ทำชุดนี้ไงนะฮะเผื่อบางคนแบบอยากอยากจะเก็บ Goku ครบทุกๆแบบเขาเรียกว่าครบทุกๆ character เนาะนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่แบบเขาขาดกันอยู่อะไรเงี้ยนะฮะเรามาดูความสูงกันดีกว่านะครับนี่เลยฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เซนเลยเนาะตัวนี้นะฮะทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ายืนแบบไม่ใช้น้ำแข็งมันจะยืนได้ไหมนะอ่า อ๋อโอเคครับยืนได้อยู่นะฮะโอเคอยู่นะครับ ยืนได้ยืนได้นะครับอ่าน้ำแข็งใส่ข้างไหนวะเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคน้ำแข็งใส่ข้างซ้ายจ้ะนะครับเรียบร้อยนะฮะ Goku นะครับเออ สวยดีสวยดีฮะใครที่อยากจะเก็บ character ของ Goku ให้ครบทุกๆ character นะครับก็คงจะต้องเก็บตัวนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้ชุดนี้รู้สึกว่ามัน ไม่มีนะนะครับนึกยังนึกงานไม่ออกที่ทำเป็นแบบ character แบบชุดนี้นะนะครับยังนึกไม่ออกนะฮะเออก็ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูถ่าย insert ใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าเอามาวางแล้วนะครับสวยไหมนะนะครับไปดูกันเลย เอาละครับก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Goku นะครับงานจับฉลากนะครับก็ตัวนี้เป็น character นะครับในภาคเซลล์นะฮะคือหลังจากที่ Goku นะครับฝึกออกมาจากห้องกาลเวลานะครับแล้วก็กำลังกำลังที่จะรอต่อสู้กับเซลล์นะครับก็จะมี character ของ Goku นะครับที่ใส่ชุดนี้นะฮะเป็นวันพักผ่อนนะครับก่อนที่จะเข้าร่วมประลองนะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะเก็บ Goku นะครับให้ครบทุกๆ character ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ขาดไม่ได้นะฮะ โอเคครับ ขนาดตัวตัวนี้นะฮะก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับเทียบกับตัวนะฮะเทียบกับหน้านะฮะนี่นี่ประมาณนี้นะครับตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับโอเคก็สำหรับใครนะครับที่ชอบนะฮะก็ไปตามเก็บสะสมกันได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ขอจบการรีวิวตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบนะครับฝากกดถูกใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับและใครที่อยากจะรับชมหรือว่าเข้าร่วมประมูลนะครับไลฟ์สดนะครับจากทางร้านของเรานะครับก็สามารถที่จะ กดเข้าที่เพจของเรานะครับเข้าไปดูการประมูลนะครับหรือว่าไปร่วมประมูลกันได้นะครับก็จะเป็นสินค้าพวกดราก้อนบอลอนิเมะงานแท้นะครับมาให้ประมูลกันทุกๆวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับใครที่อยากร่วมสนุกนะครับก็อย่าลืมเข้าไปในเพจของเราได้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามีสินค้าใหม่ๆนะครับทางช่องของเรานะครับก็จะมารีวิวนะครับให้ดูอีกนะฮะในวันนี้ทางช่องของผมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มารับชมหรือติดตามนะฮะพบกันใหม่ได้นะครับในการรีวิวตัวหน้าครับสวัสดีครับ